สวัสดีครับ พี่น้อง มาทางงัด มาพบกับช่องบ่าวโจ้วิถีชีวิตอีสานครับ โอ้ เก็บแต่เห็ดอย่างเดียว บ่ค่อยได้ถ่ายให้เบิ่ง เห็ดละโงกกำลังจูมงามครับ มาเด้อ มาเก็บเห็ดนำกันเบิ่งดู ดอกแตกนะ ขึ้นบ่ได้ ขึ้นบ่ได้ เอาดอกพี้ก่อนก็ได้ สองจูมเลย ดอกแตก เดี๋ยวจั่งใดน้อนี่ บ่อยากสับฮากไม้ เอามันมนๆ เนี่ยแหละ เอา หมุนอะไรเนี่ย เมื่อวานนี่ เมื่อคืนนี่ย่างกายครับ คันบ่พ้อป่านี่บ่พ้อเห็ดเลยเด้อนี่ ว่าแต่เห็ดบ่ออกแล้ว ลักออกอยู่ตัวนี้ ว่าแต่วายแล้วครับ ว่าแต่เห็ดวายหมดแล้ว ได้ลักขึ้นอยู่ตัวนี้ โอ้ เสียดาย ตี 5 แล้วครับ ตี 5 แล้ว คันแม่นอัน อีกจักหน่อยเนาะ โอ้ กำลังสิสวยเลยล่ะนี่ มันยีขึ้นออกมาจากไข่ ขึ้นออกมาแบบนี้ นี่ครับ ตั้งขึ้น ตั้งสวย แต่ขึ้นออกมาจากไข่ กำลังสวยเลย เพราะว่าเราต้องเก็บก่อน ไม่งั้นคนอื่นมาเอา มาลุ้นกัน มาลุ้นกันมาเนี่ย ไปลุ้นกันต่อครับ ไป ลุย ยายเวอร์ครับยายเวอร์ครับบุกยางหมานครับ รอบเช้ามึงเถอะเห็ดไข่ยัก ครึ่งโล ยายหนู
ยายหนูบ่มามื้ออื่นมื้อแลงยายหนูค่อยมา
โอ้คักแท้ คลิปปิดท้าย พอกันคลิปหน้าพี่น้อง เดี๋ยวท้ายอยู่ป่าเดี๋ยว เห็ดเริ่มไว้แล้วครับ ต่อไปเห็ดไข่ครับบ่มีเราเห็ดปกฟัน พามาเก็บเห็ดเตอร์ครับพี่น้อง บ้านเอิ้นเห็ดเตอร์บ่ เห็ดเตอร์เห็ดก่อ เห็ดก่อเห็ดก่อ ออกหลายอยู่ครับออกหลายอยู่ มุนเนี่ยอยู่ทางบ้านพี่น้องเอิ้นอิหยังกันเนาะ เห็ดเตอร์เห็ดโตกอ อยู่ไสหมด ตะกี้อยู่นี่เคยออกเห็ดละโงกบอกอย่างหลายนะครับแต่เดี๋ยวนี้เป็นหยังคือบ่ออกผมบ่ฮู้คือกัน เป็นตำนานไปแล้ว เป็นตำนานไปแล้ว เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอยู่สวนกันยายบัดกำลังนึ่งข้าว มื้อนี้ก็ได้ส่ำนี้ครับได้บ่หลาย หมดแล้วแหละ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกท่านด้วยครับมาพบกับช่องบ่าวโจ้วิถีชีวิตอีสานคือเก่า วันนี้มาไต่เห็ดมื้อนี้บ่หมานครับ มื้อนี้บ่ค่อยหมานปานใด นะคลิปนี้ก็สิบ่ยาวปานใดก็สิสั้นๆ เก็บเห็ดละโงกสวยๆกัน กำลังแตกขึ้นจาก ไข่ สวยๆงามๆ สองจุ่มใหญ่ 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 ไม่ใช่หมดเหรอ โอเคครับ สอง สาม สี่ ดอกซ้ำนี่กำลังสวยแล้วครับกำลังงามมีน้ำหนักอย่างคักเลย โอ้ มาเด้อ มาเก็บเห็ดนำบ่าวโจ้ เดี๋ยวสิว่าบ่เอิ้น ฝนดีครับปีนี้ ได้เก็บเห็ดละโงกสามเที่ยวแล้ว ฝนดี ฝนดี กันผู้คนร่วมใจกันมาเก็บ แต่ตอนนี้เนาะ โอ้ คือสิเก็บม่วน มันแตกออกจากไข่ แต่ว่าทางนี้ได้แต่ไข่ครับ คนไต่หมด มันบ่เก็บเอา คนอื่นก็เอา เห็นมันออกหน่อย แต่พื้นที่มันบ่หลาย ส่ำภู การแข่งขันมันสูงครับ ก็เลยได้แต่ไข่ ส่วนซะส่วนหลาย บ่พ้อแบบอุ่มใหญ่ๆ ป่าใหญ่ๆ จักเทื่อ ส่วนมากสิได้เทื่อละดอกสองดอก อันที่เขาเก็บไปแล้ว ยังไม่หมด ยังไม่หมด นี่อีกหนึ่งดอก ได้ห้าดอก ช่วงสิแจ้งครับ ตี 2 ตี 3 แล้ววะ ตี 5 แล้ว ประมาณตี 2 ตี 3 ไป สิพาไปงัดกันทางไหนอีก ตามรับชมได้ครับ ห้าดอก อย่างงามเลย